กลับมาที่บ้านเราครับคุณผู้ชมครับที่จังหวัดอุบลราชธานี มีการสอนแปรรูปยางรถยนต์นะครับโดยทำเป็นกระถางอเนกประสงค์ ซึ่งเชื่อว่าการใช้งานนั้นทนทานแน่นอนนะครับที่เทศบาลตำบลคำน้ำแซบอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีการจัดฝึกอบรมส่งเสริมอาชีพให้กับผู้ว่างงาน แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่สนใจ มีการสอนการแปรรูปยางรถยนต์เก่าๆให้กลายเป็นกระถางยางรถยนต์ นำเอาวัสดุที่ไม่ใช้แล้วเนี่ยอย่างเช่นพวกยางรถยนต์นะครับมารีไซเคิลเพิ่มมูลค่าสร้างรายได้ มีผู้สนใจเข้าร่วมการอบรมจำนวน 50 คน และวิทยากรนะครับก็คือนายวิชัยศรีโทผู้ประกอบอาชีพแปรรูปยางรถยนต์มานานกว่า 20 ปี ก็มาให้ความรู้กัน ต้นทุนหากคิดเฉลี่ยแล้วเนี่ยจะตกอยู่อันละประมาณ 100 บาท แล้วก็ราคาจำหน่ายเนี่ยสามารถขายได้ประมาณ 250-300 บาทนะครับก็ถือว่ากำไรมากกว่าเท่าตัวเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้ยางรถยนต์เก่าจะสามารถรีไซเคิลให้เป็นกระถางอเนกประสงค์ได้แล้ว ก็ยังสามารถนำไปใช้เป็นแบบต่างๆได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ต่างๆอีกมากมาย แล้วแต่ไอเดียของแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้กะละมัง แล้วก็ถังขยะนี่ฮะ แต่ละคนก็ขมักเขม้นในการเลื่อยยางรถยนต์กันใหญ่เลยนะฮะ
นะคะ
แต่ผมว่ามันแข็งแรงทนทานมากนะ
ค่ะ
ทำมาจากยางรถยนต์เนี่ย
ค่ะถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะคะมาอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งค่ะเป็นอาชีพบริการช่างดีดบ้านนะคะที่อำเภอประทายค่ะจังหวัดนครราชสีมานะคะ